อำเภอบางเลนนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับผมยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมก็ พาทุกท่านนะครับผมมาชมที่ดินสวยๆนะครับผมพาชมที่ดินสวยๆนะครับผมนี่เป็นที่นานะครับวันนี้มา ชมที่นากันนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมทุกท่านเลยนะครับ สู่ช่องของจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับ นะครับผมโจเดี๋ยวผมขอขอดูโฉนดหน่อย นะครับผมนี่วันนี้พามาให้ชมโฉนดด้วยนี่โฉนดตัวจริงๆนะครับก็เป็นครุฑแดงเลยนะครับผมตรงนี้โฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับผมนสสี่จนะครับผมนี่เนื้อที่ก็เอ่อสิบเก้าไร่สามงานนะครับผมนี่ด้านหลังนี่เลยนะครับผมจะเห็นชัดไหมเนาะ <laughs> เออเพื่อนเห็นชัดไหมเอ่ยนะครับผมนี่นะครับผมนี่โฉนดครุฑแดงนะครับเพื่อนโฉนดก็อยู่ที่ตัวผมนี่เลยนะครับผมนี่วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับผมมาไลฟ์สดในที่ดินนะครับผมในเนื้อที่สิบเก้าไร่สามงานนะครับผมกับอีกสิบเก้าตารางวานะครับผมที่ตำบลไทรงามนะครับผมอำเภอบางเลบางบางปานะครับผมแต่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบางเลนนะครับผมนี่นะครับผมก็ให้ชมโฉนดกันนะครับผมนี่ตอนนี้ชมโฉนดรูปแปลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปชมที่ดินจริงกันนะครับผมคุณโจครับ นะครับผม นะครับผมก็ ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมแปลงที่ดินกันนะครับนี่ทุ่งนาอันแสนกว้างใหญ่ไพศาลนะครับผมนี่ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาแล้วก็ฝากข้อจอเข้าใจนะครับผมให้กับทางจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมวันนี้ผมมาขายที่ดินอยู่ที่ อำเภอบางเลนนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามนะครับผมท่านใดที่อยากจะได้ที่ดินนะครับเป็นที่นา